ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบนะครับ มาทำงานด้วยกันนะครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ บรรยากาศนั่งพักนะครับ สี่โมงเช้า ชั่วโมงละสิบนาทีนะครับ บริษัท ฮันกุกเคียวรังนะครับ ก่อสร้างทำสะพานครับผม ใครที่กำลังจะมาก็ให้ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบมาให้ได้นะครับ ทำงานด้วยกันครับ การทำงานวันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ หลังจากพายุ ได้ผ่านเข้ามานะครับ การทำงานก่อสร้างเกาหลีใต้วันนี้มอมอแม่แม่ครับผม เอา กั้งห่มนะครับ มา กางร่มช่วยกันนะครับ เตรียมไว้ครับ ก่อน ทีมงานจะมาทำงานนะครับ ก่อนแรงงานจะมานะครับ วันนี้ออกมาก่อนทำงานก่อนนะครับ วันฝนตกนิดๆครับ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันนะครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้กลางร่มนะครับ วันนี้ครับ นี่คืองานก่อสร้างนะครับ ฝนตกนะครับ นะครับ กลางร่มครับ <laughs> มานะ เอาเข้าไปอีก ถอยหลังเข้าไปอีก นี่ครับ บรรยากาศการทำงานครับ ใส่รองเท้าบูทมาเพราะว่า น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวรองเท้าเปียกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ครับ สนุกครับผม <laughs> มาเป็นบางส่วนนะครับ การทำงานวันนี้ครับ นี่ครับ กลางร่มครับ กลางร่ม ก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ ไม่หนักอย่างที่คิดนะครับผม แม่นบ่น้อง นี่
เจ้า
แจ๋ว ไม่หนักอย่างที่คิดนะครับ ให้สู้ๆนะครับ ใครที่กำลังจะมานะครับกำลังสอบมาทำงานเกาหลีใต้นะครับ
มาเฝ้านะครับ
อ่า งานก่อสร้างมีหลายอย่างนะครับ อืม แล้วแต่หัวหน้าจะสั่งนะครับ ว่าวันไหนจะทำอันไหนนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ขอให้ได้มาก่อนนะครับ งานก่อสร้าง นี่ครับ บรรยากาศการทำงานครับ สู้ไหมครับ
สู้สู้
โอ้ สู้ๆนะครับ
หิมแซ่หิมมานี่อิซุมิกา
เออ นั่งเล่นชิวๆกันนะครับ เวลาพัก พักชั่วโมงละสิบนาทีครับ หลังจากพายุเข้ามาทำงานครับวันนี้ บรรยากาศดีครับวันนี้หลังฝนตก ก่อสร้างเกาหลีใต้ทำสะพานครับ บรรยากาศการทำงานนะครับ ช่างเหล็กนะครับ ก่อนเลิกงานนะครับ บรรยากาศการทำงานวันนี้นะครับผม เอาเหล็กลงแล้วก็มัดนะครับ หลังจากฝนตก เมื่อวานนี้นะครับ พายุเข้านะครับ ช่างเหล็กกำลังทำงานครับผม ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศช่างเหล็กให้ดูนะครับ วันนี้ ก่อนเลิกงานครับผมประมาณสิบนาทีนะครับ กับหัวหน้าคนเกาหลีครับผม นี่ครับ